สวัสดีนะครับผมวันนี้ SOII MANAGER กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องราว ฟุตบอลเจ๋งๆ โดนๆมันๆนะครับผมที่ใครหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับแต่ SOII MANAGER ยังไม่ลืมนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึง อีกหนึ่งเรื่องราวของสิงห์แดงมิดเดิลสโบรช์นะครับผมนะ ในยุคทองของเขานะครับซึ่งเป็นสตีฟแมคคาเรนนะครับผมคุมทีมอยู่นะฮะ มิดเดิลสโบรช์เนี่ยก็ ในยุคนั้นนะครับคับคั่งไปด้วยนักเตะมากฝีมือมากมายหลายคนนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับถึงเข้ารอบชิงในปี 2005 นะครับไปพบกับเซบีย่าในศึกยูฟ่าคัพนะครับผมเป็นชื่อเดิมก่อนจะเปลี่ยนเป็นยูโรป้านะฮะ ต้องบอกว่าปีนั้นเนี่ยเดอะโบโลมิดเดิลสโบรช์เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับ เพราะว่ามีนักเตะที่ดีนะครับผมแล้วก็เป็น ทีมเวิร์กที่ดีนะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความทรงจำของแฟนๆเดอะโบโลด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง นักเตะนะครับในชุดนั้นนะครับผมชุดที่ประสบความสำเร็จชุดหนึ่งของเดอะโบโลนะครับถึงแม้จะ ได้แค่อันดับ2ก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่าจดจำนะครับผมนะผู้รักษาประตูนะครับนะเป็น มาร์ค ชวาเซอร์นะครับผมนะ ผู้รักษาประตูชาวออสเตรเลียคนนี้อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานนะครับผมนะมาร์ค ชวาเซอร์ ไว้ใจได้ตลอดนะครับเมื่อมีเขาลงเฝ้าเสานะฮะคนนี้ แฟนๆหลายๆคนอาจจะคุ้นกันนะครับเพราะมาร์ค ชวาเซอร์นี่อยู่กับทีมมานานมากนานที่สุดใน line up ยุคนี้เลยนะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายออกไปนะฮะ ต่อมาครับผมแบ็คขวานะครับเป็น จวสพานาบี้นะครับผมแบ็คขวาชาวอังกฤษนะครับจวสเนี่ย เติบโตมาจากทีมเยาวชนของมิดเดิลสโบรช์นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี 2000 ว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับเขาอยู่กับทีมเนี่ยจนถึงปี 2007 ก่อนย้ายไปเบอร์มิงแฮมแล้วก็กลับมามิดเดิลสโบรช์เนี่ยในปี 2012 อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก่อนย้ายไปแขวนสตั๊ดที่ฮาร์เทลพูลนะครับในปี 2015 สจวตพานาบี้นี่ก็เป็น นักเตะ ที่ เล่นได้ดีนะครับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผม ต่อมาครับผมคริสลิกอตนะเป็นเซนเตอร์แบ็กเด็กหนุ่มจากเมืองดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ ลิกอตเนี่ยเขาเป็นนักเตะของดาร์บี้แล้วก็ย้ายมาร่วมทัพสิงห์แดงในปี 2003 เป็นผู้เล่นกองหลังที่ฝีเท้าดีไว้ใจได้นะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ย ก็ถูกปล่อยยืมไปสโต๊กนะครับจนเขาหมดสัญญานะครับ แล้วก็อยู่กับมิดเดิลสโบรช์เนี่ยจนถึงปี 2010 นะครับผมแล้วก็จึงย้ายไป คาร์ดิฟ ต่อด้วยดาร์บี้แล้วก็ไปแขวนสตั๊ดกับเบอร์ตันอัลเบียนในปี 2012 จนถึงนะครับ ต้องบอกว่าคนนี้ก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ โอเคนะฝีมือโอเคเพราะว่าเข้าคู่กับเกเรตเซาเกตในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนะฮะ ต่อมาครับเป็นเกเรตเซาเกตนะครับผมกองหลังกัปตันทีมนะฮะคนนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคนนี้น่าจะแฟนๆหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับผมเพราะตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษยุคปัจจุบันนะครับ เกเรต เซาเกตเนี่ยในยุคสมัยที่เป็นผู้เล่นของมิดเดิลสโบรช์เนี่ยก็เป็นเสาหลักของทีมมาตลอดนะครับ มาย้อนดูประวัติกันนิดนึงนะครับผมเขาเริ่มต้นค้าแข้งนะครับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ตามด้วยแอสตันวิลล่า ก่อนที่เขาจะย้ายมามิดเดิลสโบรช์เนี่ยในปี 2001 นะครับ แล้วที่นี่เองนะครับที่เซาเกตก็ เป็นเสาหลักของแดนหลังนะครับผมแล้วก็อยู่กับทีมจนถึงปี 2006 แล้วก็แขวนสตั๊ดที่เดอะโบโลมิดเดิลสโบรช์เลย นะครับหลังจากนั้นเขาก็ มารับบทบาทใหม่นะครับผมเป็นผู้จัดการทีมต่อในปี 2006 จนถึง 2009 ก่อนที่เซาเกตเนี่ยจะเอาดีทางด้านนี้นะครับก็คือเขาก้าวไปเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีม U21 นะครับของอังกฤษในปี 2013 หลังจากนั้น 3 ปีให้หลังนะครับก็ขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ ในปี 2016 จนถึงปัจจุบันนะครับเป็น ความสามารถอีกด้านหนึ่งของเกเรต เซาเกตนะครับ ต่อมานะครับผมแบ็กซ้ายครับแฟรงค์เคอร์ดูนะแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสนะครับคนนี้ เขาย้ายมาร่วมทีมเนี่ยในปี 2001 นะครับโดยตอนนั้นเนี่ยย้ายมาจากล็องในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นแบ็กที่ฝีมือดีครับแต่ว่า ในทีมชาตินี่อาจจะอาภัพนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยฝรั่งเศสมีนักเตะมากฝีมือในตำแหน่งนี้เยอะนะครับ เคอร์ดูเนี่ยร่วมเล่นกับมิดเดิลสโบรช์เนี่ยตั้งแต่ 2001 ถึง 2006 นะครับหลังจากนั้นเขาก็ พเนจรนะครับไปฟูแล่ม ต่อด้วยเบอร์มิงแฮมแล้วก็โคเชสเตอร์แล้วก็ก่อนจะกลับไปล็องนะครับ ที่ฝรั่งเศสก็แขวนสตั๊ดกับเลสตา ทีมในลีกรองของลีกฝรั่งเศสนะครับผม ปิดฉากการค้าแข้งของแบ็กซ้ายแฟรงค์เคอร์ดูนะครับ กองกลางครับผมเป็นเจมส์มอริสันนะครับกองกลางชาวอังกฤษนะครับแต่ว่า พอโตขึ้นเขาเลือกที่จะเลือกรับใช้สกอตแลนด์นะครับผมนะฮะ เจมส์มอริสันเนี่ยเป็นเด็กฝึกจากอะคาเดมี่ของทีมโดยตรงนะครับตั้งแต่ปี 1998 เลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาชุดใหญ่ในปี 2004 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของทีมคนหนึ่งนะฮะว่าเขาอยู่กับทีมจนถึงปี 2007 เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ย้ายไปเวสต์บอมนะครับแล้วก็อยู่ยาวเลยครับกับเวสต์บอมบิชนะครับแล้วก็เพิ่งจะแขวนสตั๊ดไปในปี 2019 เจมส์มอริสันก็เป็นกองกลางคนหนึ่งที่ มีประสิทธิภาพนะครับผมนะเข้าคู่กับ ฟาบิโอโลเชมบักคนที่ผมจะกล่าวในขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ โลเชมบักเนี่ยนะเป็นสตาร์ชาวบราซิเลียนนะครับผมนะ เป็นกองกลางจอมเทคนิคนะครับผู้มีลูกฟรีคิกอันทรงพลังนะฮะ เขาถูกบาร์เซโลนาเนี่ยปล่อยให้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ สบโอกาสทางสิงห์แดงนะครับตำแหน่งจอมทัพนะครับจึงติดต่อคว้าตัวมาในปี 2005 นะครับ แล้วก็เขาก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะครับที่ทำให้ เดอะโบโลมิดเดิลสโบรช์เนี่ยไปได้ไกลครับจนถึงนัดชิงยูฟ่าคัพนะฮะ เขาก็อยู่กับทีมจนถึงปี 2008 นะครับก่อนที่จะเลือกที่จะย้ายกลับไปโปรตุเกสกับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าของเขานะฮะ ช่วงบั้นปลายก็กลับไปเกมิโอนะครับ ในบราซิลแล้วก็ต่อด้วยดาซาร์เออร์บินนะครับ แล้วก็แขวนสตั๊ดที่พัสโซฟันโดนะครับผมในลีกบ้านเกิดครับ เป็น จอมเทคนิคคนหนึ่งครับของทีมชาติบราซิลนะครับผมนะแต่ว่าเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยบราซิลก็คับคั่งด้วยนักเตะมากฝีมือ ต่อมาครับผมปีกดาวรุ่งตัวจี๊ดนะครับสจวตดาวนิง นะ สจวตดาวนิงเนี่ยเติบโตจาก academy ของมิดเดิลสโบรช์นะครับแล้วก็ก่อนขึ้นชุดใหญ่ในปี 2001 นะฮะ ก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การยืมตัวกับซันเดอร์แลนด์นะครับ1ปีนะก่อนจะกลับมาโบโลในปี 2004 แล้วเขาก็เป็นกำลังสำคัญนะครับของทีมนะเป็นนักเตะความเร็วสูงแล้วก็อยู่กับทีมจนถึงปี 2009 นะ ก่อนย้ายออกไปแอสตันวิลล่าต่อด้วยลิเวอร์พูล ตามด้วยเวสต์แฮมนะแล้วก็กลับมามิดเดิลสโบรช์อีกทีในปี 2015 อยู่ต่อไป 4 ปีนะครับแล้วก็ย้ายไปเล่นกับแบล็กเบิร์นในฤดูกาลสุดท้ายก่อนจะแขวนสตั๊ดในปี 2019 นะสำหรับสจวตดาวนิง แดนหน้านะครับผมโอเชื่อถือไว้ใจได้มากครับกองหน้าของมิดเดิลสโบรช์ยุคนั้นนะฮะ มาร์ควิดูก้านะครับยอดกองหน้าแดนจิงโจ้ออสเตรเลียผู้มากประสบการณ์นะฮะ ผ่านการเล่นมามากมายนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ไว้ใจได้ในการทำประตูมาตลอด หลายคนเนี่ยอาจจะจดจำเขาได้ครับสมัยเล่นกับยุคของ ลีดยูไนเต็ดนะครับผม แต่ว่าอาจย้อนประวัติหน่อยนะเขาเริ่มต้นการค้าแข่งกับเมลเบิร์นไนท์ครับในลีกบ้านเกิดนะก่อนจะพเนจรไปไกลถึงดินาโมซาเกร็บนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยกลาสโกว์เซลติกในปี 1998 ฝีมือในการยิงของเขาเนี่ยนะเข้าตายุงทองในยุคนั้นนะครับจึงย้ายมาลีดเนี่ยในปี 2000 นะครับผมแล้วก็อยู่กับลีดไป 4 ซีซั่นนะครับสร้างผลงานในตำนานยุคพลังหนุ่มมากมายนะครับกับพวกอลันสมิธลีโบเยอร์ ยุคนั้นนะครับแล้วก็ตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพโบโลเนี่ยในปี 2004 นะครับแล้วก็ยิงประตูมากมายครับช่วยให้ทีม เดอะโบโลเนี่ยสามารถก้าวเข้าไปถึงนัดชิงของยูฟ่าคัพได้นะครับ แล้วก็เขาอยู่กับเดอะโบโลเนี่ย3ฤดูกาลนะครับ แล้วก็ย้ายไปนิวคาสเซิล2ซีซั่นนะครับ แล้วก็แขวนสตั๊ดที่นิวคาสเซิลในปี 2009 ต่อมาครับผมจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซแบงค์นะครับกองหน้าดาวยิงจอมพเนจรนะครับ คนนี้เนี่ยไปอยู่ทีมไหนยิงประตูเป็นกอบเป็นกำทุกทีมที่เล่นนะฮะ ฮัสเซแบงค์เนี่ยตอนนั้นก่อนย้ายมาโบโลเนี่ยเขาอยู่เชลซีนะครับแล้วก็ในปี 2004 เนี่ยย้ายออกมานะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยมีการมาของดร็อกบานะครับทำให้ฮัสเซแบงค์เนี่ย โอกาสลงเล่นน้อยนะครับแล้วเขาก็เลือกมามิดเดิลสโบรช์นะครับแล้วก็ เป็นการจับคู่ที่ดีนะครับเพราะว่าการที่เขาเล่นกับมาร์ควิดูก้าเนี่ยทำให้เดอะโบโลเนี่ย มีการทำประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับ2ซีซั่นเนี่ยที่เขาอยู่กับเดอะโบโลเนี่ยยิงไป 22 ประตูจาก 58 นัดนะครับแล้วก็อำลาทีมไปในปี 2006 แล้วก็ไปอยู่กับชาร์ลตันแอตเลติกนะครับต่อด้วยปิดฉากการค้าแข่งกับคาร์ดิฟ ในปี 2008 รายชื่อนี้เป็น 11 ตัวจริงนะครับจากนัดชิงนะครับแล้วก็เป็น รายชื่อหลักๆนะครับในฤดูกาลนั้นนะครับแล้วก็ตัวสำรองที่ผลัดเปลี่ยนมาเป็นประจำอย่างยาโคบูนะครับผมพิชฆาตจอมสังหารประตูนะครับคนนี้ก็ เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในซีซั่นนี้นะฮะสับเปลี่ยนหมุนเวียน กันนะครับระหว่างพวก วิดูก้านะครับผมฮาสุแบงค์แล้วก็ มาซิโมมาคาโรเน่ นะครับผม แล้วก็กองกลางอย่างเลพาเลอร์ อดัมจอห์นสันแล้วก็ดาวรุ่งอย่างมาคอมคริสตี้นะครับผม ถือว่าเป็นซีซั่นที่น่าจดจำสำหรับพวกเขาจริงๆครับรวมถึงความสำเร็จเนี่ยที่ไปได้ไกลถึงอันดับ 2 ในศึกยูฟ่าคัพนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็โบโลก็ไม่ได้เข้าใกล้ความยิ่งใหญ่แบบนั้นอีกเลยนะครับผมนะ ซีซั่นนี้เนี่ยส่งผลให้สตีฟแมคคาเรนเนี่ยก็ก้าวไปสู่บทบาทใหม่นะครับในการคุมทีมชาติอังกฤษในปี 2006 ปิดฉากความยิ่งใหญ่ของตำนาน 6 ปีของเขาที่สิงห์แดงในยุคบิ๊กแม็กนะครับ สำหรับโบโลในยุคของสตีฟแมคคาเรนก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมมาชอบยังไงติชมกันได้นะครับใครอยากฟังเรื่องราวแบบไหนติชมกันมาได้ SOII MANAGER ก็พยายามจะทำคลิปดีๆนะครับผมสนุกสนานมาให้ท่านรับชมรับฟังนะครับผมนะถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็SOII MANAGER ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ